พลาดแค่คืนเดียวห้าปีต่อมาซินเดอเรลล่ากลับมาอีกครั้งพบว่าลูกสาวคือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลใหญ่ สายฝนโปรยปรายลงมาบนท้องถนนกรุงเทพยามค่ำ แสงไฟนีออนสะท้อนบนผิวน้ำที่ขังตามทางเดิน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเปียกดังชัดในความเงียบ เธอก้าวลงจากแท็กซี่ใบหน้าซ่อนอยู่หลังหมวกใบเล็ก หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ทุกก้าวคือการย้อนกลับไปยังอดีตที่เธอพยายามลืม คฤหาสน์ตระกูลใหญ่อยู่เบื้องหน้า ประตูเหล็กสูงตระหง่านคล้ายกำแพงกักขังความลับ แสงไฟจากโคมสองข้างประตูสาดสว่างเหมือนกำลังจ้องจับผิด มือของเธอสั่นไหวเมื่อกดกริ่ง เสียงกริ่งดังก้องในคืนฝนตก สายตาของบอดี้การ์ดที่เดินออกมาเต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อประตูค่อยๆเปิดออก ภาพเด็กหญิงตัวเล็กวิ่งออกมาหยุดตรงหน้าเธอ รอยยิ้มสดใสของเด็กน้อยทำให้ลมหายใจของเธอติดขัด ดวงตากลมโตนั้นเหมือนกระจกสะท้อนอดีต เธอเห็นภาพผู้ชายคนนั้นซ้อนทับในแววตาของลูกสาว ความเย็นวาบแล่นไปทั่วสันหลัง เสียงพูดคุยจากด้านในคฤหาสน์ดังขึ้น ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลใหญ่ และเด็กคนนั้นก็คือลูกสาวที่เธอปกปิดมาห้าปีเต็ม เธอหันไปมองบอดี้การ์ดที่จ้องตาไม่กระพริบ ความลับที่ฝังไว้มานานกำลังจะถูกเปิดเผย สายฝนยังคงตกแต่ในใจเธอร้อนรุ่มจนแทบหายใจไม่ออก เสียงประตูไม้บานใหญ่ค่อยๆถูกผลักเปิดออกจากด้านใน กลิ่นหอมของดอกมะลิในสวนลอยมาตามแรงลม แต่กลับทำให้ความรู้สึกของเธอยิ่งอึดอัดมากขึ้น ร่างสูงสง่าในชุดสูทสีดำก้าวออกมา แสงไฟจากโถงหรูสะท้อนใบหน้าคมเข้มที่เธอไม่มีวันลืม หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เขามองเธอด้วยสายตาคมกริบ แววตานั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจและสับสน ริมฝีปากเขาขยับถามเสียงต่ำ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ เธอกำลังจะตอบแต่เสียงเด็กหญิงดังขึ้นขัดจังหวะ แม่ คำเรียกนั้นก้องสะท้อนกลางบรรยากาศเงียบงัน ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่เธอทันที เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ สายตาของเขาเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา ไม่ใช่แค่ความตกใจแต่เป็นความโกรธที่คุกรุ่น ดวงตาของเขากวาดมองเด็กหญิงแล้วกลับมาที่เธอ เสียงฝนกระทบหลังคาดังถี่รัว แต่ในโถงคฤหาสน์กลับเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจ ความจริงกำลังถูกเปิดโปงตรงหน้า เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว ร่างกายสั่นสะท้านเพราะทั้งความกลัวและความเจ็บปวด และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าหนีไปอีกไม่ได้แล้ว ดวงตาคมของเขาจ้องลึกเข้ามาเหมือนจะทะลวงหัวใจ เสียงทุ้มเข้มดังออกมาพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เด็กคนนี้คือใครกันแน่ เธอกลืนน้ำลายยากเย็น ริมฝีปากสั่นจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ ความเงียบกดดันเหมือนกำแพงหนาหล่นทับลงมา เด็กหญิงก้าวเข้ามาเกาะชายกระโปรงของเธอแน่น ดวงตาใสซื่อมองสลับไปมาระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสอง ความไร้เดียงสาของเด็กกลับยิ่งทำให้บรรยากาศน่าหวาดหวั่น บอดี้การ์ดสองคนที่ยืนข้างประตูขยับตัว แววตาพวกเขาแข็งกร้าวราวกับพร้อมจะจับกุมเธอ เธอหายใจถี่ขึ้นลมหายใจสะดุดเหมือนกำลังจมลงในน้ำ แสงฟ้าแลบผ่ากลางท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนจนผนังคฤหาสน์สั่นสะเทือน เธอกำลังถูกบีบให้ต้องยอมรับความจริง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเสียงดังก้องในหู เธอรู้ดีว่าคำตอบเพียงคำเดียว จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาล ริมฝีปากของเธอแห้งผาก เสียงในลำคอสะดุดเหมือนถูกกักขัง สายตาหลายคู่ยังคงจับจ้องรอคำตอบที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง เด็กหญิงเงยหน้ามองเธอด้วยรอยยิ้มใสบริสุทธิ์ เสียงใสเอ่ยขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน แม่บอกเขาสิ เลือดในกายของเธอไหลเวียนรวดเร็ว ความร้อนวูบขึ้นที่ขมับเหมือนเปลวไฟกำลังลุกไหม้ เธอกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสเค็มของเลือด เขาก้าวเข้ามาใกล้ เพียงก้าวเดียวก็ทำให้ร่างของเธอถอยหลังชนกำแพงหินเย็นเฉียบ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอ่อนๆลอยมาตามแรงลม เป็นกลิ่นเดียวกับที่เคยทำให้เธอหวั่นไหวในคืนต้องห้ามคืนนั้น ตอบมา เสียงเขาเข้มข้นจนร่างเธอสั่นสะท้าน เด็กคนนี้เป็นลูกของใคร ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยหยดน้ำ เธอมองเห็นเพียงภาพของลูกสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า และในวินาทีนั้นความจริงกำลังไล่ต้อนเธอจนไม่เหลือที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไป เธอหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา ลมหายใจสั้นทีจนเจ็บหน้าอก เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำแต่ภายในคฤหาสน์กลับเงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำจากเสื้อผ้าเปียกของเธอร่วงลงพื้นหิน เด็กหญิงก้าวมาข้างหน้าดวงตาใสสว่างสะท้อนประกายไฟในโถงหรู มือเล็กจับปลายนิ้วของเธอแน่นเหมือนจะให้กำลังใจ เธอหันไปสบตาลูกสาวและความกลัวทั้งหมดก็แทบแตกสลาย เขายืนตรงหน้าใบหน้าคมดุดันบีบคั้นเหมือนเงามืด เงาสะท้อนในดวงตาเขาคือความสงสัยที่กำลังจะกลายเป็นความจริงอันเจ็บปวด ทุกก้าวที่เขาใกล้เข้ามาเหมือนขังเธอให้ไร้ทางหนี ริมฝีปากของเธอสั่นไหวเสียงหลุดออกมาแผ่วเบา ลูกของคุณ ดวงตาคมของเขาเบิกกว้างทันที ร่างสูงชะงักงันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความเงียบปกคลุมโถงใหญ่จนแม้แต่เสียงหัวใจเต้นยังดังก้อง บรรยากาศกดดันจนหนักอึ้ง เด็กหญิงยังคงยืนยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นกลับกลายเป็นแรงกดทับมหาศาลสำหรับผู้ใหญ่ทั้งสอง ความจริงที่ถูกเก็บซ่อนมานานห้าปีได้ถูกเปิดเผยในชั่วพริบตา ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง เส้นเลือดบนขมับปูดชัดเมื่อความโกรธแล่นวูบขึ้นมา ดวงตาคมเข้มที่เคยสงบกลับร้อนแรงเหมือนเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้ เธอกล้าปิดบังฉันมาตลอดห้าปี เสียงทุ้มต่ำแฝงแรงสั่นสะเทือนสะท้อนก้องไปทั่วโถง ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจเธอ เธอก้าวถอยหลังไปติดกำแพงเย็นเฉียบ ไหล่สั่นสะท้านแต่ยังยืนตรง ริมฝีปากเม้มแน่นเพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา เด็กหญิงหันมามองเขาดวงตาใสเต็มไปด้วยความสับสน เธอเอื้อมมือดึงลูกสาวมากอดแนบอก ความอบอุ่นเล็กๆคือเกราะกำบังเดียวที่เหลือ เขาก้าวเข้ามาอีกครั้งเงาร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟเหนือศีรษะ บรรยากาศหนักอึ้งจนเหมือนอากาศรอบตัวหายไป เสียงฝนด้านนอกยังดังถี่แต่ในใจของเธอกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า ทำไมถึงหนี เขาถามอีกครั้งน้ำเสียงเข้มแต่สั่นเล็กน้อย ความโกรธผสมปนเปกับความเจ็บปวดที่ถูกหักหลัง เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำสั่นระริก เธอรู้แล้วว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับอดีต ความลับที่ฝังลึกในคืนนั้นกำลังไล่ล่ามาถึงจุดที่ไม่อาจถอยกลับได้อีก เธอกำแขนเสื้อลูกสาวแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ความทรงจำเก่าแล่นกลับมาเหมือนภาพเงาในความมืด คืนต้องห้ามที่เธอพยายามลบเลือนกลับปรากฏชัดทุกเสี้ยววินาที เสียงดนตรีหรูหราของงานเลี้ยงในวันนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว แสงไฟระยิบระยับจากโคมแก้วคริสตัล และสายตาคมคู่นั้นที่ทำให้เธอหวั่นไหวเกินต้านทาน เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ริมฝีปากแห้งผากแต่จำเป็นต้องพูดออกมา เพราะฉันไม่ต้องการให้ลูกต้องเติบโตท่ามกลางความเกลียดชังและการแข่งขันของตระกูลคุณ เสียงสะท้อนของคำสารภาพนั้นทำให้โถงใหญ่เงียบกริบ แววตาของเขาเปลี่ยนไปทันที จากโกรธเกรี้ยวกลายเป็นแววสั่นไหวที่แฝงความเจ็บปวด เด็กหญิงกระชับแขนโอบกอดเธอแน่นขึ้น ความไร้เดียงสาของเด็กน้อยกลับเป็นเหมือนแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด แต่สำหรับเขาแสงนั้นกลับกลายเป็นดวงไฟที่ส่องให้เห็นรอยแผลลึกในใจ เขากัดฟันแน่นเสียงพูดลอดออกมาหนักแน่น เธอคิดจริงหรือว่าฉันจะยอมปล่อยให้ลูกของฉันถูกพรากไปแบบนี้ บรรยากาศในโถงกดดันจนแทบขยับไม่ได้ ทุกเงาทุกเสียงฝนและทุกลมหายใจต่างราวกับกำลังจับจ้องว่าเรื่องราวจะพังทลายลงเมื่อใด แววตาของเขาคมกริบเหมือนใบมีด เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะยื้อแย่งในสิ่งที่เป็นของตน เธอรู้ทันทีว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว ลมหายใจร้อนผ่าวไล่ลงมาตามต้นคอ เธอรีบกอดลูกสาวแน่นจนร่างเล็กนั้นแทบจมอยู่ในอ้อมแขน หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกลองศึกที่ถูกเร่งเร้า ลูกคือสายเลือดของฉัน เขาเอ่ยชัดทุกถ้อยคำ เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วคฤหาสน์ราวกับประกาศต่อสวรรค์และโลก บอดี้การ์ดสองคนขยับเข้ามาใกล้ สายตาของพวกเขามีแต่ความเคร่งเครียด ราวกับเตรียมจะบังคับแยกเธอออกจากเด็กหญิงในอ้อมอกอด เธอสะดุ้งหัวใจร่วงวูบลงไปที่ตาตุ่ม ความรู้สึกหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่างเหมือนถูกโยนลงสู่สายน้ำเชี่ยว ร่างกายสั่นสะท้านแต่ในใจกลับก่อเกิดแรงฮึดสุดท้าย ไม่มีใครจะพรากลูกไปจากฉันได้ น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น ประกายดวงตาเปล่งออกมาด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยวนาทีนั้นกลับยาวนานดุจนิรันดร์ ราวกับความจริงสองด้านกำลังปะทะกันจนทั่วทั้งคฤหาสน์สั่นสะเทือน เสียงฟ้าผ่าดังก้องกลางท้องฟ้ามืดครึ้ม แสงวาบแล่นผ่านกระจกสูงของคฤหาสน์ ส่องให้เห็นใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความดุดันและความเจ็บปวดปะปนกัน บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงหยดน้ำจากเสื้อผ้าเปียกของเธอหยดลงบนพื้นหิน เด็กหญิงกระชับมือเล็กเข้าหาเธอแน่นขึ้น แววตาใสซื่อมองสลับระหว่างแม่กับชายแปลกหน้าที่เด็กไม่เคยรู้ว่าเป็นใคร เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นปะปนกับกลิ่นฝนทำให้ลมหายใจเธอขาดห่วง แววตาของเขาไม่ใช่เพียงความโกรธแต่คือความเจ็บลึกที่ซ่อนมานาน ห้าปี เสียงเขาแผ่วแต่กดหนัก ห้าปีที่ฉันพลาดช่วงเวลาของลูกไปเพราะการตัดสินใจของเธอคนเดียว เธอหลับตาลงน้ำตาเอ่อคลอจนไหลร้อนเผา หัวใจถูกบีบอัดเหมือนจะขาดเป็นเสี่ยง เธออยากกรีดร้องแต่เสียงติดค้างอยู่ในลำคอ มือของเขายื่นออกมาช้าๆแต่มั่นคง สายตาคมกริบจับจ้องไปที่เด็กหญิงเพียงผู้เดียว ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆตรงหน้า บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก และในวินาทีนั้นเองเธอรู้ว่า เส้นบางๆระหว่างการปกป้องและการสูญเสียกำลังจะถูกตัดขาดลงในทันที เธอก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติ หลังชนกำแพงหินเย็นเยียบจนรู้สึกเหมือนถูกจองจำ อ้อมแขนกอดลูกแน่นขึ้นราวกับจะซ่อนเธอไว้จากสายตาคมกริบตรงหน้า เด็กหญิงขยับตัวเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นถามด้วยเสียงใสที่ทำให้ทั้งโถงสถาน คุณลุงทำไมมองหนูแบบนั้น คำถามไร้เดียงสากรีดลึกเข้าไปในใจของเขา แววตาที่แข็งกร้าวสั่นไหววูบหนึ่ง ริมฝีปากเขาขยับเหมือนอยากตอบแต่กลับเงียบลง เธอรีบย่อตัวลงกอดลูกไว้แนบอก เสียงสะอื้นสั่นพร่าหลุดรอดจากลำคอ ดวงตาแดงก่ำเงยขึ้นสบเขา ฉันยอมรับผิดทุกอย่าง แต่ได้โปรดอย่าพรากลูกไปจากฉัน โถงคฤหาสน์เงียบงันจนแม้แต่เสียงฝนข้างนอกยังเหมือนถูกกลืนหาย เขายืนนิ่งดวงตาแข็งกร้าวแต่ลึกลงไปกลับเต็มไปด้วยความปั่นป่วน ความโกรธความเจ็บปวดและบางสิ่งที่เขาไม่กล้ายอมรับ ฝ่ามือใหญ่ที่ยังคงยื่นออกมาค้างกลางอากาศ สั่นเล็กน้อยราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ และในวินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งอยู่ระหว่างการแย่งชิงและการให้อภัย สัมผัสแรกที่ปลายนิ้วกระทบกัน ทำให้ร่างสูงสถานราวกับถูกกระแสไฟแล่นผ่าน มือเล็กนั้นอบอุ่นเกินกว่าที่เขาคาดคิด ความรู้สึกที่ถูกพร่าไปห้าปีกลับถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ดวงตาคมที่เคยแข็งกร้าวเริ่มพร่าไหว เขามองเด็กหญิงตรงหน้าเหมือนมองเงาสะท้อนของตัวเองในวัยเยาว์ รอยยิ้มไร้เดียงสาเล็กน้อยทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างถูกตีแตกเป็นเสี่ยง เธอที่ยืนมองอยู่ข้างหลังใจเต้นแรงราวจะขาด ภาพตรงหน้าคือสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ความหวาดกลัวและความโล่งใจปะปนจนทำให้ร่างทั้งร่างสั่นไหว เขาคุกเข่าลงให้ระดับสายตาเท่ากับเด็กหญิง เสียงทุ้มสั่นเล็กน้อยเมื่อเอ่ยคำที่แทบไม่เชื่อว่าหลุดออกมาจากปาก หนูคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของฉันจริงๆใช่ไหม เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆยกมือเล็กขึ้นแตะใบหน้าของเขา แม่บอกว่าพ่อเป็นคนเก่งและใจดี เธอเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อขึ้นทันที หัวใจถูกบีบรัดแน่นเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และในวินาทีเดียวกันเขาก็หันมาสบตาเธอ สายตาคมเข้มที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความโกรธตอนนี้กลับแฝงด้วยแรงสั่นสะเทือนที่คาดเดาไม่ได้ แสงฟ้าแลบส่องลอดผ่านกระจกบานสูง สะท้อนเงาของทั้งสามคนลงบนพื้นหินเย็น เธอยืนนิ่งร่างสั่นสะท้านน้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว เขายังจ้องตาเธอไม่วาง ความเงียบหนักอึ้งคล้ายจะบดขยี้บรรยากาศรอบตัว ในดวงตาคมเข้มมีทั้งความโกรธความเจ็บปวดและบางสิ่งที่เหมือนจะอ่อนลง ทำไมไม่บอกฉัน เสียงเขาแหบต่ำสั่นสะท้อนออกมาเหมือนเสียงคนที่ถูกหักหลัง เธอรู้ไหมว่าห้าปีที่ผ่านมาฉันเสียอะไรไปบ้าง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม หัวใจบีบแน่นจนหายใจไม่ออก ร่างเล็กในอ้อมแขนคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ เพราะฉันกลัว น้ำเสียงเธอสั่นพร่าราวกับจะขาดใจ ฉันกลัวว่าลูกจะกลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในการแย่งชิงอำนาจของตระกูลคุณ คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก แววตาที่แข็งกร้าวคลายลงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนเปลวไฟแห่งความโกรธจะกลับมาลุกโชนอีกครั้ง บอดี้การ์ดสองคนขยับเข้ามาใกล้ตามคำสั่งที่ไม่ได้เอ่ยออกมา บรรยากาศกดดันจนเหมือนอากาศถูกดูดหายไป และในวินาทีนั้นเธอรู้สึกได้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนชะตาทุกคนตลอดกาล ท้องฟ้าเริ่มเปิดออกหลังฝนซา แสงจันทร์อ่อนลอดผ่านก้อนเมฆส่องลงมาบน คฤหาสน์ใหญ่ เสียงหยดน้ำจากชายคาดังเป็นจังหวะเบาๆคล้ายจะปลอบประโลมความปั่นป่วนในใจทุกคน เขายืนนิ่งสายตาที่เคยแข็งกร้าวค่อยๆอ่อนลง ฝ่ามือใหญ่ยังคงจับมือเล็กของเด็กหญิงไว้แน่น สัมผัสนั้นไม่ใช่เพียงการยืนยันความเป็นพ่อ แต่คือสายใยที่ไม่อาจตัดขาดได้ เธอยืนมองภาพตรงหน้าน้ำตาไหลเงียบ ในใจเต็มไปด้วยทั้งความโล่งใจและความหวั่นไหว ห้าปีแห่งการปกปิดจบลงตรงนี้ ความจริงถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นยิ้มสดใส ตอนนี้หนูมีทั้งพ่อและแม่แล้วใช่ไหม คำถามไร้เดียงสานั้นทำให้เขาและเธอหันมาสบตากัน ความโกรธที่เคยพัดพาไปเหมือนพายุค่อยๆคลายลง เหลือเพียงความเงียบที่บอกไม่ได้ว่าเป็นการให้อภัยหรือแค่การยอมรับ เขาพยักหน้าเบาๆ ใช่ หนูจะไม่มีวันถูกทิ้งอีกต่อไป เธอสูดหายใจลึกก้าวเข้ามายืนข้างเขา เป็นครั้งแรกในรอบห้าปีที่พวกเขายืนอยู่เคียงกัน แม้หนทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยอุปสรรคและความขัดแย้งของตระกูลใหญ่ แต่ในค่ำคืนนี้ทั้งสามคนได้กลับมาอยู่ภายใต้แสงจันทร์เดียวกันอีกครั้ง และเรื่องราวที่เริ่มจากความผิดพลาดเพียงคืนเดียว ได้กลายเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแยกจากกันอีกต่อไป